สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของแม่ยงนะครับบ้านดอนเงิน นะครับผมตำบลวันวาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับวันนี้แม่เพิ่นมีควายงามมาเปิดนะครับอยู่4-5ตัวเป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ย นะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้มีของงามมาฝากพี่น้อง FC แล้วเนาะ
จ้ารอบนี้มีแต่ตัวงาม
นะครับผมอยู่5ตัวนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เอาตัวแรกก่อนเลยไล่เป็นน้องหนึ่งน้องสองนะแม่เนาะ
ค่ะน้องหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยสีบอ หลงกันเอาน้องนึ่งนี่เป็นลูกสาวใช่ไหม
ลูกสาวเก่าเจริญ
ลูกสาวเก้าเจริญนะครับผมอายุถึงเดือนแล้วครับนี่
อายุสิเข้า11 เดือนนี่แหละจ้ะ
สีเขา11 เดือนสูงที่
สูง126ค่ะ
126เลยนะครับผมมีใบเนาะ
ค่ะมีใบค่ะ
ใบเกิดของเพิ่นลูกสาวเก้าเจริญตัวนี้ นะครับกำหนดคลอดนะครับเมษา64ใกล้สิขวบปีแล้ว นะครับเดือนหน้าสิขวบปีแล้วแม่เนาะ
จ้ะ
สูง126แล้ว
126โอ้หนากล้วยตัวนี้
มา เบิ่งความงามของเพิ่นหนาหัวโหนกดีเนาะเขาเปิด
หัวโหนกงามเขาเปิด
ขวัญคูซองทาง
ค่ะควรเปิด
นะครับขวัญนี่ครับขวัญคูหนาซองทางเลย
งาม จ้ะ
อ่องคอสองเซน
เบิ่งเออบักพร้าวบ่ได้พุ่น
โอ้เผาใหญ่ไหม
จ้ะเออบักพร้าวใหญ่
คอขาดีเนาะ
ข้อหนาข้อหนาข้อย่น
คอหนาดี
อนาคตไก่กล้วยตัวนี้
แล้วก็อ้างดีเนาะ
อ้างดีค่ะอ้างดี
คอหนาแข้งขาดี
ข้อหนา แต่ใหญ่ไปหนาหลายอยู่
เบิ่งอ่างเพิ่นพี่น้องครับนี่
ค่ะอ้าง
อ่างใหญ่เลย
หลังตรงหลังกว้าง
โคนหางใหญ่หุ้มหางเป็นพัวนมซีเต้า
ค่ะ
นะครับเบิ่งรายละเอียดกันรอบๆขวนฝั่งนี้ก็ดีเนาะ
ค่ะขวนหลายโต
นะครับขวนเกี่ยว
เง่าค่ะเป็นกล้วยอ่าง
เป็น เนื้อหนังเต็มดีเลย
แม่นค่ะ
กินเกี้ยงขนาดว่าแม่
กินเก่งค่ะหัวอาหารก็กินเป็นแล้ว
<laughs> นะครับผมน้องนึ่งลูกสาวก็จะเริ่มตัวนี้นะครับ11 เดือนสูง126ตัวนี้แม่เปิดราคาได้ไหม
จ้ะ เปิดไว้125,000ค่ะ
125,000ราคานี้ต่อรองอะไรนะแม่เนาะ
ต่อรองได้คือเก่าค่ะมีบริการขนส่งรถส่งคือเก่า
ครับผมบอกเบอร์พี่น้องไหมนะแม่
089-7158121
ของแม่ยงนะครับเปิดสาวสวยตัวแรกไว้
จ้า
นะครับลูกสาวเก้าเจริญไว้11 เดือนสูง126
มึงข้อเพิ่นเนี่ย 125,000จ้า
125,000เนาะ
ค่ะ
ต่อรองราคากันได้
ต่อได้คือเก่าล่ะจ้าบ่เว้ายากไม่ย่องว่าแต่โทรมาหา
สวยๆเลย ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวที่สองกันต่อเลยน้องสองเนาะ
ค่ะน้องสอง
น้องสองนี่เป็นลูกสาวของใครแม่
ของสาวของอันเบิ่มพันล้านค่ะลูกสาวเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านไว้จักเดือนครับนี่
ไว้10 เดือนจ้ะ
10 เดือนเนาะ
จ้ะ
สูงที่
125
125ละ
ค่ะ
อันนี้ผมอันนี้คือเอกสารของเพิ่น
จ้ะ
ลูกสาวเบิ้ม10เดือน อันนี้ผมสูง 125มาเบิ่งความงามของเพิ่น
ตัวนี้ ค่ะเชื่องค่ะ
เป็นควายหน้าตาอัตลักษณ์ดีเนาะ
ค่ะหน้าหวาน
หน้าหวานหน้าเขาเปิด
หน้าเขาเปิด ค่ะมีตาแต้มพร้อมค่ะ
นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อสองเส้นอกเผาสวย
ค่ะอ่องข้อ 2 เส้น
ถุงเท้าขาวเนาะ
ค่ะเล็บงาม
นะครับเบิ่งไม่ตำหนิอย่างประกันตำหนิทุกตัว
ค่ะรับประกันตำนี้ทุกตัวค่ะ
รับประกันตำหนิทุกตัวอ้างดี
อ้างดีค่ะอ้างดีทุกตัวรอบนี้ควายงามได้มากควายงามงามมา
โคนหางไงเนาะ นี่ครับนมซีเต้าเม็ดใหญ่เลย
จ้า
นะครับผมเนื้อหนังเต็มทุกตัวเลย
เต็มทุกตัวค่ะรอบนี้
คอกันหนาดีนะครับเบิ่งคอมัน
ข้อหนาดีเบิ่งข้อเพิ่นย่นเป็นย่นเป็นย่นจังเพิ่นข้อปลาเข็ง
ครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับ
เบิ่งในเพิ่นเชียงเพิ่น <laughs>
ลูกสาวเบิ่มตัวนี้ นะครับผมเป็น หลังกระตรงสวยนะ
หลังตรงสวยค่ะ
อ้างดีเลยโครงสร้างดี เนี่ยผมน้องสองลูกสาวเบิ่มนะครับไว้10 เดือน นะครับสูง 125 นี่จะเปิดราคาได้ไหม
เอาล่ะเบิ่งดีใหญ่ เปิดไว้115,000
115,000
จ้า
ตอนใดคือเก่า
ก็ได้ค่ะ
นะครับหรือจะเอาแพ็คคู่ที่รถพิเศษให้เนาะ
แพ็คคู่รถพิเศษค่ะ
ค่อยจับแพ็คคู่ใส่กัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเปิดไว้ลูกสาวเบิ่มตัวนี้ 115,000 ต่อรองราคากันได้
จ้าต่อได้คือเก่า
เดี๋ยวห้องไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะผมเป็นตัวที่3เนาะ
จ้า
น้องสามนี่เป็นลูกสาวของใครแม่
ลูกสาวของเจ้าสั้นจ้า
ลูกสาวเจ้าสั้น เนี่ยผมอายุอะไรนะครับนี่
อายุที่เขา13 เดือนจ้ะ
13 เดือน10 ปี1 เดือนเนาะ
ค่ะ
สูงที่
สูงที่125บวกค่ะ
125บวกนะมีใบให้กัน
ค่ะ
นี่ลูกสาวของเจ้าสั้นหนาสวยเลยตัวนี้
หน้าสวยได้มาใหม่
นะครับผม ลูกสาวเจ้าสั้นไว้ปี ขวบปีนะครับกำหนดคลอดก็ นะครับขวบปีพอดีเนาะ
ค่ะ
เดือนมีนานะครับกำหนดคลอด นะครับผมขวบปีพอดีเลย
ค่อยหน่อยอยู่แต่ว่า ขนพ่วมขมลำน้นพ่วมโลน
สูง 125แล้วบ่แม่
แม่นค่ะ
อ่ะมาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก้อนหน้าสวยอัตลักษณ์ชัดเจน
หน้าสวยก็ล่ะเบิ่งแน่
นี่ฮะลูกสาวเจ้าสั้นตัวนี้หน้าหวานหน้าคมสวยเลยยกคอขึ้นแม่ อ่องคอผูกโบหน่อยเนาะ
ตัวเอื้อบักพร้าว ค่ะ
อกเผาใหญ่ นะครับแข้งขาเบิ่งเอา
แข้งขาเล็บ
นะครับอ้างใหญ่ทุกตัวเลย
ม่วนดี ค่ะ
นะครับแต่ละตัวในอ้างดีทั้งนั้น
รอบนี้ได้ตัวดีๆมา
ขวนนะครับผ่านสวงมาเหนือสวงนิดนึงตกในสวงครับผมนี่ครับผมอ่างแงนี่หางลามเนาะ
หางวัน
หางพั่ว
นั้นได้ค่ะเจ้า หางได้ตัวนี้
หางงามเนาะ
หางหลายค่ะ
ควายหน่อยแต่ว่าหางมึงพี่น้องปันควายใหญ่
แม่น มักขวมักอันหางเงาแม่นตัวนี้ล่ะ
เอาฟังนี่ตกสวงเลย
จ้า
นี่ครับ ตกสวงซ้ายขวา
เบิ่งคนน้ำนมพ่วงสิโลน
เป็นควายน้อยสูง 125หน้าตาดี
ค่อยหน่อยค่ะ หน้าตาดี
นะครับผมลูกสาวเจ้าสั้นตัวนี้นะครับไว้ขวบปีสูง125นี่สิเป็นราคาได้ไหม
เปิดไว้125,000จ้ะ
125,000ต่อรองกันได้เนาะ
ต่อได้คือเก่าจ้ะ
นะครับเม็ดนมเพิ่นกับนมบักใหญ่
นมใหญ่ตัว
คือปั่นควายใหญ่นะแม่เนาะควายน้อยแต่ว่าโครงสร้างของเพิ่น
นมสีชมพู ค่ะ แม่น
ว่าจะเป็นหางเป็นพัวงามแล้วก็นม
ค่ะ
สวยแข้งขาเบิ่งเอา
เบิ่งในข้อเพิ่นเนี่ยเพิ่น เออบอกข้าว
125,000นะครับลูกสาวเจ้าสั้นตัวนี้คอยจับคู่ใส่กันนะแม่เนาะ
จ้าจับคู่ใส่กันเอาขันมากก็ได้ก็จับคู่รถพิเศษ
นะครับผม อ่ะเดี๋ยวครับเบิ้งตัวไปกันแม่ มาเบิ้งตัวที่ซี่กันนะครับผมน้องซี่นี่เป็นลูกสาวของใครแม่
ของบิ๊กอุทัยจ้ะ
บิ๊กอูไทยอายุของเพื่อนตัวนี้
ประมาณ12หรือ13 เดือนนี่เบิ่งในใบนี่ล่ะ
จี ขวบปีเนาะ
จ้ะ
นี่ใบที่กันสูงอะไรไหมครับนี่
นี่ใบค่ะ สูง130จ้ะ
130นะครับผมปี1 เดือน นะครับสำหรับลูกสาวบิ๊กอุทัยตัวนี้ สูง130แล้ว
แม่นค่ะ
มาเบิ้งหน้าตา หน้าเขาเพิ่นดังคมเนาะ
เพราะล่ะหน้าเพิ่น
ดังคม นะครับอกเผาใหญ่
นี่ตาแต้มแก้มจ้ำพร้อม
อัตลักษณ์มีครบอ่องอกเผา โยดลงมาเลยเป็นรวงพึ่ง
หยวดเลยปันเป็นปันควายเถิกแม่เออบอกผ้าแม่มึงข้อเบิ่งขาเพิ่น
<laughs> อ่ะเบิ้งรอบกัน
จ้ะ
นี่นะผมกระดูกเบิ้งเอาหนาใหญ่เลย
ควายกำลังขนโลนทุกตัวอันนี้เพิ่นควายเพิ่นอันเอามาแต่อันผู้บ่น่ะบ้านนี้มันกำลังสิเปลี่ยนสี
ครับ
เปลี่ยนอาบนอนน้ำเดียว
อันนี้โค่นหางใหญ่
จ้ะ
นะครับขาใหญ่ดีนะครับเป็นขาเพิ่น กล้ามขาเนื้อหนังนี่เบิ้งเอา นะลูกสาวบิ๊กอุทัยตัวนี้
ขาใหญ่
นะครับผมสูง130แล้ว
แม่นค่ะ
ตัวนี้สิเปิดราคาได้ไหม
เปิดไว้125,000จ้ะ
125,000ราคาเดียวกันเลย
จ้ะ
นะครับมักตัวใดก็
เรียกเอาจับแพ็คคู่ก็ได้
เลือกเอา ตอนนี้ทุกตัว
จ้ะ
นะครับผม
แล้วมึงข้อเพิ่นเนี่ยเพิ่น
คอหนา
<laughs> ข้อหนาว่ามีแต่ควายเถิก
อ้างดีทุกตัวเนาะ นะครับผมอ่ะ
จ้ะหนาทุกตัว
ไปเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันนะครับผม
จุดหอดคอเข้าไป
<laughs> เพิ่นเป็นลูกสาวใครแม่
ลูกสาวของเจ้าสั้นจ้ะ
ลูกเจ้าสั้น นะครับตัวนี้เพิ่นอายุหลายเลยแม่
อายุ16 เดือน
16 เดือนปี4 เดือนเนาะ
แม่นค่ะ
มีใบให้กัน ใบมีใบทุกตัวเลย
นี่ค่ะ คร
นะครับลูกสาวเจ้าสั้นตัวนี้นะครับใจลูกมาถือว่าดีเลย
บทุกตัว
นะครับผม เดี๋ยวขอเบิ่งเอกสารก่อน นะครับกำหนดคลอดตุลา63นะครับหลอดเจ้าสั้นชัดเจน สูงที่
130จ้ะ
130แล้ว นะครับสำหรับลูกสาวเจ้าสั้นตัวนี้เบิ้งหน้าตาโค้งสร้างเพิ่น ใหญ่เนาะ
โตนาค่ะมึงขนเพิ่นเนี่ย
หนาใหญ่เลยลำตัวยาว
ขนท่านโลนอยู่
มาเบิ้งหน้าตาเพิ่นก่อน
หน้าคมหัวโหนก
นะครับหน้าตาตะลักชัดเจนขวัญดีพร้อม
ค่ะ
อ่องคออกบักพร้าวเพิ่นแข้งขาดี จุงมาพี่แม่จุงพี่
ลงมา
<coughs> เบิ้ง ขนเพิ่นเป็นสีทองเนาะ
ค่ะขนสีทอง
ขนเป็นคนยังเป็นขนค่อยหน่อยอยู่
ขนกล้วยหน่อยขนท่านได้โลนอยู่ แต่ว่าโตรับตัวนี่เกินอายุ
<laughs> ครับแผ่นหลังโคนหางท้ายใหญ่ดีนมสีเต้าประกันตรงนี้ทุกตัว
รับประกันทุกตัวจ้ะ
รับประกันตรงนี้ทุกตัวเนื้อหนังดีเลยโครงสร้าง
เบิ่งในข้อเบิ่น
ผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวสวยตัวนี้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับลูกสาวจะสั้นตัวนี้สูง130เนาะ
จ้ะ
สิเปิดราคาได้ไหม
เปิดไว้155,000จ้ะ
155,000กะตอนนี้เก่า
ต่อได้คือเก่าจ้ะ
นะครับบอกเบอร์พี่น้องไม่ลำนึงแม่
089-7158121
ขอกควายของแม่ยงนะครับเมื่อนี้เปิดกันอยู่5
จ้ะ
ตัว
รอบนี้ได้ควายเป็นนั่นอยู่ค่ะบ่มีควายมีหน่อยปานใด
ถือว่าโครงสร้างดีทุกตัวนะแม่เนาะ
เป็นน้ำรอบ จ้า
นะครับแต่ละตัวก็ได้อัตลักษณ์เด่นๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นหน้าตานะครับเนื้อหนังเนาะ
ค่ะ
มักพอใดก็ค่อยโทรมา
ค่ะโทรมาโลดมาโทรมาหาแม่ย่องรถได้คือเก่าจ้า
ต่อรองราคากัน ลดได้ทุกตัว
จ้า
นะครับผมหรือว่าอยากเขามาเบิ่งตัวจริงก็โทรมาสอบถามเส้นทางกัน
ค่ะมาสอบถามเส้นทางคือเก่าล่ะจ้า
นะครับอยู่บ้าน
ดอนเงินจ้า
ดอนเงิน นะครับอำเภอเมืองขอนแก่น
ฝาก FC เพิ่นว่ารอบใดกับบ่ทันจ้าเที่ยบ่นะหันรอบนี้ให้ทันเด้อรอบนี้มีแต่โตงาม
อ่ะ รอบนี้แม่ยงคัดสรรมาให้แม่งาม
จ้า
นะเพื่อที่ว่าติดตามข้อแม่ยงอยู่โทรมาต่อรองพูดคุยกันต่อได้ทุกตัว
ค่ะต่อได้ทุกตัวค่ะมีรถบริการรับส่งคือเก่า
นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมาชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ